สวัสดีครับ ร้าน Smile IT Service นะครับ ผมช่างเอ็กนะครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยนจอครับเป็นโน้ตบุ๊ก HP นะครับผมมาในการจอแตกนะครับ จอแตกค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วหลังจากการทำเปลี่ยนจอใหม่ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องจอแตกจอเสียก็สามารถมาให้ทางร้านตรวจเช็คเปลี่ยนได้นะครับผมก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ มีทั้งหมด 10 สาขานะครับผม สามารถใช้บริการได้ทุกสาขานะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาขาเทอร์มินอลอโศก Union Mall ลาดพร้าวเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เดอะมอลล์ท่าพระเดอะมอลล์บางแค สาขาวัชรพลนะครับผมแล้วก็ สาขา Mega Bangna สำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับไอฟิลบางนานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สะดวกก็สามารถใช้บริการตรวจเช็ค ก่อนเปลี่ยนอะไหล่เสนอราคาก่อนซ่อมได้เลยนะครับ ก็ฝากเพจ Smile IT Service ด้วยครับ สวัสดีก็จบงานครับสำหรับการนี้จอแตกนะครับผมไม่เห็นภาพเลยนะฮะจอแตกเยอะมาก วันนี้ทำการเปลี่ยนจอใหม่แล้วครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกติ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ช่างเอ็กขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ